หลวงพ่อก็รับวันหนึ่งผมไปที่วัดท่าสุงขณะที่เดินบ้างวิ่งบัางเล่นบ้างแล้วก็ปรากฏว่าอารมณ์จิตไปจับอยู่ที่พระวิหารแก้วร้อยเมตรแทบเดียวเท่านั้นเองก็ปรากฏว่าผมสามารถขึ้นไปที่เมืองพระนิพานเข้าวิมานตัวเองได้ที่จะเรียนถามก็คือว่า อารมณ์ที่ไปอย่างนี้เป็นอุปจารและสมาธิหรือเป็นฌานสีข่ขรรบไอ้นั่นเป็นฌานสี่ด้วยแปวพิญญาด้วยนะใหญ่มากนะ oh. คนนี้เคยได้มาก่อนเนี่ยใ oh. ช่ก่อนเขาได้มาก่อน,นเป็นฌานสีด้วยแปรพิญญาด้วยเขาไม่ได้นามานะนาม่อะไรนะไม่จําเป็นของเก่าเขาจิตไปจับแต่มันเป็นสมาธิ oh. อี่เลยนะฌา,า,านจะเกิดขึ้นเพราะกลังสมาธิ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาจิตจับอารมณ์อยู่อารมณ์มันทรงตัวอารมณ์เดียวก็ไปฌานฌานเขาไม่ยากเขาตั้งเขาใจนะรับโอ,อแล้วการเคลื่อนไปได้นะแปรพิญญาค,คนที่ได้ฌานสี่ทุกคนจะถือว่าแปลพิญญาวิชาสาระไม่แน่นะอารย์นะหครับคนได้ฌานสี่พันคนจะได้จะได้วิชาสามสักคนหนึ่งก็แสนยากอ๋อที่ข้าริญาถ้าไปได้เป็นพิญญาของเขาดีมากโอ้อ แมค้ความจริงวิหารแก้วร้อยเม็ดแปลกนะรู้สึกว่าคนไปแต่ละคนได้ประสบความสําเร็จหลายหลายคนแล้วหลายหลายคนอะไรลุงพ่อลงยันลงเลขอะไรไว้หรือเปล่าเขาไปเขาถึงดได้ได<ง>้ลงอะไรเ้ลาเลขไม่ได้ลงลงยันไว้ย,ยันยังไงก็ลงเพือพ่อเอาเสาถ้าไม่มีเสามันลมโอ้โหเสายันได้สองร้อยต้นโอ้ทั้งหมดนด้สองร้อยต้นหรอครับสองร้อยต้นทั้งหมดนะ ออกไปแล้วข้าวสองศูนย์ข้าไปนิดหนึง่งแมมลูกพ่อจะตอบเติบไปแล้วต้องไวๆให้ก่อนที่หนึ่งหรออาอวันที่สิบหกเสี่ยงถามที่หลังนี่แหน่าเสอยดาก็เป็นอันว่าเป็นบุญของคนนี้นะแหมขณะวิง่งเอ๊แปลกนะคนที่วิ่งๆนี่ไม่น่าจะได้สมาธิง่ายๆได้ดอะไรเลยนะ ว,วิ่งวิ่งมันเป็นจงกรมนะจงกรมไม่ว่าเดินจงกรมเมื่อฉันฝึกที่แรกเดินเบาๆต่อมาก็าเดินธรรมดาน,นั้นะเข้าวิ่งให้จิตทรงตัวนี่อย่าลืมว่าขานาที่เขาวิ่งอยู่จิตเขาจับที่มีหางแก้วจิตประจับอารมณ์เดียวถ้าเป็นจงกรมอย่างหนักอย่างสูงนี่มันยังเบาก็แสดงว่าชาติก่อนเคยได้มาแล้วของนี่มันยังของเก่าครับอย่างการูปหลานเราฝึกมโนที่ซอยสสยลมมีส่วนมากที่ได้ไวเพราะของ ของเก่าเท่านั้นของใหม่ไม่ได้ถ้าคนฝึกใหม่ก็ต้องอีแสนชาติโอ oh ้โ oh. หนี่เป็นเรื่องจริงมะปาปราป้าถ้าจะได้ถึงนี้พานในแสนชาติไม่แน่อ oh ๋อ oh. ลูกกอดฉันหนรอะโอ้โ oh. หนี่ลูกหลายคนจะภูมิใจนะโอูู้กเราเคยได้กันมาก่อนเลยตรงนั้นนะโมตนาสาธุด้วยอ่า